สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับนาโออยู่ที่ตลาดโบเบ้เนาะนี่โบเบ้สะพานหนึ่งเนาะ มาดูกันนะครับว่าวันนี้มัน เป็นยังไงนะครับ ตลาดโบเบ้เนาะ ปกติย่านนี้จะเป็นย่านที่คึกคักมากนะครับ ทั้งรถทั้งคนนะณเวลานี้ก็เงียบเหงาครับนี่เห็นปะ เนี่ยครับ ร้านขายเสื้อผ้านี่มี มาตั้งแผง ไม่กี่ร้านนะครับเขาน่าจะห้ามเนาะ คนที่ เดินทางสัญจรในนี้ก็จะน้อยนะครับเนี่ยเห็นปะ พ่อค้าแม่ค้านี่นั่งเลยครับไม่มีลูกค้ามาเดินเนาะ ตรงตลาดโบเบ้เนาะ เนี่ยครับ โล่งมากเลยนะครับนี่โบเบ้ในเวลานี้นะ ตอนนี้เวลาเกือบเที่ยงนะครับเนี่ย ของวันเสาร์นะ น่าจะมีเหตุเพลิงไหม้นะครับเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมครับ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์นะเงียบเลยนะครับ นี่สะพานขาวครับ ตรงนี้แยกสะพานขาวนะ นี่เป็น สภาพแวดล้อมนะครับภายในกรุงเทพชั้นในเนาะ แถวย่านตลาดโบเบนะที่นาโอเดินทางนี่ตรงนี้ก็คือถนนหลานหลวงนะครับเนี่ย รถนี่โล่งเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นบรรยากาศการเดินทางนะครับ ในช่วง กลางวันนะครับ ของวันเสาร์เนาะ ตอนนี้นาโออยู่ถนนลานหลวงนะถนนก็จะโล่งเนี่ยถ้าตรงนาโอจะไปโน่นนะครับ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะตรงข้ามไปถนน ข้ามสะพานพระปิ่นเกล้านะครับไปฝั่ง ปิ่นเกล้านะ ก็มาถ่ายบรรยากาศการเดินทางให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับในกรุงเทพมหานครนะช่วงนี้นะ เนี่ยครับถนนนี้โล่งเลยนะครับเห็นปะ ตรงนี้แยกผ่านฟ้านะครับ เนี่ยนะครับหอศิลป์ เท่าที่นาโอเดินทางเข้ามานี่ ไม่เจอนักท่องเที่ยวต่างชาติเลยนะครับ คือฝรั่งนี่ไม่เห็นมีเลยนะครับที่นาโอมาตอนนี้นะ ปกติแล้วฝรั่งจะมาเดินกันเต็มเลยนะตอนนี้ไม่มีใครมาเดินนะครับ นักท่องเที่ยวไม่เห็นเลยนะ ตรงนี้ เนี่ยแถวเนี้ยจะมีนักท่องเที่ยวมาเดินเที่ยวชมนะทุกวันนี้คงไม่มีแล้วนะ ตรงนี้คนมาเดินก็ไม่มีนะเขาน่าจะห้ามมาเดินแล้วมั้งครับ ตรงนี้ก็คืออนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับเนี่ยข้างหน้านะโอนะ นักท่องเที่ยวต่างชาตินี่หายไปเลยนะครับไม่มีเลยนะ ที่มาเดินอยู่ใน กรุงเทพนะตอนนี้นะที่น้าโอมานี่ไม่เห็นเลยดูรถเมล์ นี่ว่างเลยนะครับ เห็นไหม มีอยู่คนเดียว เนี่ยอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ แต่ตรงนี้ก็ยังมีคนอยู่นะครับเนี่ยเขาก็ยัง มานั่งกันอยู่เยอะนะครับเนี่ยเห็นปะ ตรงนี้แถวๆสนามหลวงนะเนี่ย นี่นะครับ แต่ที่แน่ๆนี่นักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับฝรั่งนะไม่เห็นเลยนะ บนท้องถนนนี้ไม่เห็นเลยนะครับ ตรงนี้คือลานสนามหลวงนะ ปิดเลยนะครับ ตรงนี้โรงละครแห่งชาตินะครับเนี่ย เราจะข้ามสะพานพระปิ่นเกล้านะข้ามไปฝั่งปิ่นเกล้านะครับนี่ ที่แน่ๆก็คือนักท่องเที่ยวนี่หายไปเลยนะครับ ต่างชาตินี่ไม่มีเลยนะฝรั่ง มังค่านี่ไม่มีเลยนะครับ คนที่จะมาเดินก็ไม่มีนะ ไม่ค่อยมีคนนะ มาเดินนะมีก็ส่วนน้อยนะส่วนมากก็ ขับมอเตอร์ไซค์ขับรถนี่ก็ยังมีอยู่ เนี่ยนะครับ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ นี่นะโอไทยบนสะพาน พระปิ่นเกล้านะครับนี่ให้เพื่อนๆได้ดูนะ ตรงโน้นก็คือโรงพยาบาลศิริราชนะครับ ตรงนั้นก็คือสะพานพระราม8นะวิวสะพานพระราม8นี่โรงพยาบาลศิริราชนะครับ นะครับดูฝั่งปิ่นเกล้านะณเวลานี้นะนี่นะโอถ่ายให้ดูนะครับ โล่งมากเลยนะครับ อันนี้นะโอใช้คู่ขนานลอยฟ้าอยู่นะ ปิ่นเกล้านะครับ ถนนนี่โล่งเลยนะครับ ก็นาโอก็จะปิดคลิปไว้บนคู่ขนานลอยฟ้าเลยนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ